สวัสดีค่ะ Gone สาวเกาะชาแนลเนาะจ้ะ พามาเบิ่ง สะระแหน่ที่กดตัด ที่เอ่อใส่เครื่องตัดหญ้าตัดมาแล้วเนาะกำลังปรุงจ้ะกำลังปรุง นี่จ้ะปรุงใหม่แล้ว ปรุงใหม่แล้วเพราะว่าคันมันแก่เฮาก็ตัดให้เขาปรุงใหม่เนาะจ้ะเนาะ อันนี้อ่อนๆเลยหอมๆเนาะจ้ะ กำลังปรุงแล้วจ้ะถือฝนมาคืนนี่งาม <laughs> สะระแหน่กำลังปรุงเนาะจ้ะ พามาเบิ่งสวนจ้ะ นี่จ้ะกำลังปรุงแล้ว เขาตัดอุ้ยก่อนก็นึกว่าสิบ่รอดพุ่นล่ะเพราะว่าตอนก่อนกลับไทยนั่นก่อนกลับอ่ะ ก่อนกลับหกอาทิตย์พุ่นเนาะ ก่อนกลับหกอาทิตย์ เขาเลียอยู่ประมาณหกต้นที่ก่อนกลับมาตะกี้สะระแหน่แปลงนี่ก็เต็มแปลง อ่า แค่อยู่เขาเลียหกต้นแล้วให้ก่อนอ่าปลูก ดูแลอีกปานนี้เขาก็กำลังเต็มแปลงแล้วค่ะนี่ค่ะ กำลังเต็มแปลงแล้วจ้ะเนาะ อันนี้เขาก็จิได้ตัดแล้วเด้นี่ ก็จิตัดคือกัน ตัดให้เขาปรุงใหม่เนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะตัดให้เขาปรุงใหม่ สะระแหน่สะระแหน่ก็ก็จิตัดให้เขาปรุงใหม่เนาะจ้ะเนาะ ตัดเอาเครื่องตัดหญ้าตัดคือเก่าล่ะเอากรรไกรตัดบ่ไหว <laughs> มันเครื่องแปลงพุ่นเนาะ นี่จ้ะ สลับกันเนาะจ้ะอันนี้ให้เขาปรุงแล้วก็อันนี้ก็สิตัด สลับกันให้เขาปรุงไปปรุงมาเนาะจ้ะเนาะ พามาชมสวน อันนี้บักเขือของเฮาแต่ว่าเขือบักเขืออยู่นี่ปลูกบ่ค่อยได้ดอกจ้ะ เอ่อ ใบเขาสิเป็นเพลี้ยเนาะจ้ะอันนี้บ่ทันได้เป็นเพลี้ยเนาะจ้ะปลูก กำลังออกดอกอยู่บักเขือเปราะของเฮา หญ้าอันเล็กอันซักไว้ว่ามันหยังนี่หมา หมาจ้ะหมาก่อนหมาก่อนสิมายอง ก่อนบ่ทันได้ลกหญ้าอยู่ <laughs> อันนี้ผักบุ้งจ้ะ ผักบุ้งต่อสองของเฮาเนาะจ้ะเนาะ คือเห็นแต่ขี้แมงบงแล้วเนาะตัวแมงบงอยู่ไส อันนี้ผักบุ้งต่อสองนะจ๊ะเนาะก็สิได้ตัดแล้วเลยจ้ะ ผักบุ้งต่อสองของเฮา วันนี้พามาชมสวนจ้ะ อันนี้แปลง แปลงตอแรกเนาะจ้ะอันนี้ตอแรกก็สิงามจักหน่อยคันตอแรกเฮาก็สิงามจักหน่อยนะจ้ะพอตัดแล้วจ้ะ เดี๋ยวก่อนก็ตัดแล้วนะจ๊ะ อัดคลิปก่อนมื้อหนึ่ง <laughs> เพราะว่าคันมื้อได้ตัดผักสิบ่มีเวลาอ่าถ่ายคลิปจั่งซี้นะจ้ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก่อนก็ตัดแล้วเนาะจ้ะเนาะ จ้ะ ผักบุ้งหนึ่งแปลงเนาะจ้ะ อันนี้แปลงตอแรกจ้ะ ก่อนเขียวประมาณสองตอหรือสามตอเนาะจ้ะ คันเขียว คัน คันเขาเขียว คันเขาเลี้ยงก่อนก็สิตัดให้หมูจ้ะ เพราะว่าตอนนี้ก็มีหมูแล้วก็หมูเฮาสิได้กินเศษผักเนาะจ้ะ เศษผักจ้ะ เป็นผักบุ้งพันธุ์ของฟิลิปปินส์นะจ้ะ เป็นผักบุ้งพันธุ์ของฟิลิปปินส์เนาะจ้ะเนาะ ว่าสิพามาย่างอัน เบิ่งมีฮอดบักน้ำเด้อจ้ะ ก่อนปลูกบักน้ำเนาะ จ้ะผักบุ้งของเราเนาะจ้ะเนาะ <laughs> เพราะว่าอันเอาพันธุ์ไทยมาบ่ได้เนาะ ก่อนบ่ได้หอบหิ้วมาจากไทยเนาะจ้ะ จ้ะแปลงผักบุ้งของเรา อันของเรามียาม มียาม <laughs> มียามเฝ้าตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยจ้ะ อันนี้กระเจี๊ยบ อ่า กระเจี๊ยบเป็นกระเจี๊ยบเหลี่ยมๆเนาะจ้ะ เป็นกระเจี๊ยบเหลี่ยมๆ เป็นเหลี่ยมๆ แปลงต่อไปก็อันผักบุ้งเนาะจ้ะ ผักบุ้ง แปลงต่อไปกันผักบุ้งต่อสองเนาะจ้ะ เลี้ยงแหน่จักหน่อยเพราะก่อน ก่อนก็รดปุ๋ยเลยแหละ สองรอบแต่เขาบ่ทันได้เขียวอยู่ <laughs> ผักบุ้งนี่เราสิใส่ปุ๋ยอยู่เนาะจ้ะเนาะ คันเราบ่ใส่ปุ๋ย อ่า เขาก็สิบ่เขียวจั่งซี้นะจ้ะ ผลบักหุ่ง นี่จ้ะ อันนี้ผักบุ้ง อ่า เรามียามเฝ้าตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมง แต่ปานนั้นหนูก็ยังบ่ย้านเนาะจ้ะเนาะ หนูก็ยังบ่ย้าน อ่า ก่อนมี อ่า อิหยังวะ บักน้ำเนาะจ้ะ อ่า ภาษาอีสานบักน้ำ อ่า ภาษาไทยก็น้ำเต้าเนาะจ้ะเนาะ อันนั้นบ่ทันได้เป็นหมากอยู่ เป็นหมากอันชุดแรกเขาก็ตายไป ตายไปจั่งซี้นะจ้ะ เขาเหี่ยวตายเนาะจ้ะ นี่จ้ะ เขา เขาเหี่ยวตาย เขาเหี่ยวตาย เขาบ่ทันได้จับลูกอยู่จ้ะ เขาบ่ทันได้จับลูกอยู่ ก่อนมีต้นหนึ่งก่อนก็เลยเอามาปลูก อันเพราะว่าก่อนไปขอพันธุ์เขาเจ้ามา อันนั้นถามเขาเจ้ายามใดเขาเจ้าก็ว่าบ่มีบ่มีซี้นะจ้ะ บัดนี้งวดนั้นก่อนไปอั่น ก่อนได้ผักกาดมาแล้วก็อยู่ดีๆบักอัน อยู่ดีๆอัน อ่า น้ำเต้าของเรานี่ก็ขึ้นมาจั่งซี้นะจ้ะ ก็เลยอุ้ยพอดีเลย คันได้จักลูกหนึ่งสิก่อนสิเอาพันธุ์เองเนาะจ้ะ ก่อนสิเอาพันธุ์เองเลย เพราะว่าไปขอเขายามใดเขามีแต่ว่าบ่มีเนาะจ้ะ เขาว่าเขารอพันธุ์อยู่รอพันธุ์อยู่ ก่อนก็รอลุ้นอยู่ว่าเขาสิออกลูกบ่ นี่ก่อนมาปลูกไว้อั่นใกล้ๆกันกับอัน อันนี้แหละ ก็เลยเฮ็ดค้างไปเนาะจ้ะเนาะ เขาสิขึ้นนี่จ้ะ รออยู่จ้ะ แต่กี้ก่อนก็ปลูกอยู่ บัดนี้พันธุ์ของเจ้าของเนี่ยเบิด อ่า อันนี้อันอิหยังวะ อ่า แคนตาลูปบ่ แคนตาลูปเนาะจ้ะเนาะ ขอเขามาปลูกแคนตาลูป พอเขามาปลูกแคนตาลูป แคนตาลูป <laughs> จักสิได้กินบ่ได้กินอยู่เด้อจ้ะ อันมันทดลองปลูกอัน เอาเอาข้างเขาคืน เอาข้างเขาคืนแล้วเขาก็ตกลงมาเพราะมันหนักเนาะจ้ะ มันหนักเขาต้องจั่งใดบุ เบิ่งแคนตาลูป <laughs> แคนตาลูปก่อนตัวอยากหัวให้ มีสองลูกอยู่เด้ <laughs> ลูก ลูกอันน่ารักน่ารักเนาะจ้ะเนาะ แคนตาลูป อู้ <laughs> สิได้กินบ่บุนี่เจ้าของก็ใส่ปุ๋ยใส่หยังอยู่เด้ นี่แหละ <laughs> หัวแต่หัวแต่ปลูกเนาะจ้ะ หัวแต่ปลูก หัวแต่ปลูกว่าสิได้กินผลบ่ได้กิน <laughs> เขาก็เป็นหมากเป็นลูกอยู่เนาะ ลูกก็ตาฮักตาฮัก นี่จ้ะ แนวก่อนจากได้ก็คืออันน้ำเต้านี่เนาะจ้ะเนาะ น้ำเต้าสะอันตะกี้มันก็ปลูกอยู่ เขาก็จับหมากจับลูกอยู่ แต่ว่าตอนนี้เขาบ่จับเนาะจ้ะ รอลุ้นอยู่จ้ะ ก็รอลุ้นอยู่ว่าเขาสิออกลูก ตอนใดจั่งซี้นะจ้ะ กระเจี๊ยบของเฮาเนาะจ้ะ นี่จ้ะ กระเจี๊ยบ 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 เจี๊ยบเขียว อันนี้อ่า แตงกวา <laughs> แปลงนี้ได้เก็บหมากก็ดีจ้ะ แตงกวานี่ นี่ มีลูกอยู่เด้ เห็นว่าก็ได้ มีอัน แปลงนี้ได้เก็บอยู่ ก็มีอ่าหน่วยตายหัวหน่วยตาย แปลงนี้ได้เก็บไปหลายเติบอยู่เนาะจ้ะเนาะ เป็นบางแปลงบ่จับหมากจับ อันนั้น อันนี้ก็โอ้ยมันใหญ่เติบอยู่เด้นี่แตงกวาของเฮานี่ นี่แตงกวาเนาะจ้ะเนาะ แตงกวาจ้า อ่าใกล้จะพอม้างข้างออกแล้วจ้ะ แตงกวาของเฮาพอได้เก็บหมากก็เด้ เก็บไปตำจ้ะพุ่นน่ะ หน่วยเนาะจ้ะเนาะ อันนี้ข้าวโพดข้าวโพดมันก็ปลูกมันหักไปแล้วบ่ทันได้ถอนออกอยู่ อันนี้ข้าวโพดก่อน <laughs> หญ้ารกคักบ่ อ่าข้าวโพดก่อนเหลืออยู่จักต้นเองเนาะจ้ะบ่ทันได้เก็บ อ่า นี่ก่อนถอนออกแล้วเนาะจ้ะ ข้าวโพดข้าวโพดเนาะจ้ะ อืมผักบุ้งแปลงต่อไปของเฮาเนาะจ้ะ พาชมสวนพริกพุ่นน่ะพริกกล้วยเนาะจ้ะเนาะ <laughs> บรรยากาศสวนใบเตยอยู่ทางพู้น โอเคค่ะก่อนก็ขอขอบคุณขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านเด้อค่ะ มาอัปเดตสวนให้เบิ่งเนาะจ้ะเนาะ ขอบคุณหลายๆเนาะจ้ะ อ่าที่มาส่งกำลังใจให้ทุกๆคลิปเด้อค่ะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ